นิ่มเมียนะคะ นิ่มเมีย นิ่มเมียสวยๆนะจ๊ะนิ่มเมีย ไข่ไข่นะคะ นิ่มเมียนะคะ อันนี้ก็มี อันนี้ก็นิ่มเมียนะคะ นิ่มเมียเยอะนะคะวันนี้ นี่ก็นิ่มเมียนะคะ รอปัดหัวเละก่อน ว่าจะได้กี่โลนะคะ นิ่มผู้ใส่ไปราคานิ่มเมียเลย ใครใช้นะคะ นิ่มเมีย รอปัดหัวเละก่อน ของมีเยอะนะคะ รอปัดหัวเละก่อน นิ่มเมียสวยๆ ใครใช้ทักมาเลยนะจ๊ะ ใครใช้ทักมา ทักมาด่วนด่วนด่วนเลย